สวัสดีค่ะ Happy Halloween นะคะ Halloween เนี่ยมันเป็นเทศกาลที่รันชื่นชอบมากที่สุดมาตั้งแต่เด็กเลยนะ วันนี้นะคะรันก็จะมา paint หน้า <laughs> นี่ โดยรันก็หา inspiration มาจากฟิลเตอร์ใน IG นะ เป็นฟิลเตอร์อันนี้ เห็นไหมอะ ลายดอกไม้ตรงบริเวณนี้นะคะ filter IG ของคุณน้ำหวาน ไม่แน่ใจว่าใช่ไหม ก็ขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะรันก็พยายามดูของเขาเป็น inspiration เอานะคะ อาจจะไม่เหมือน 100% นะ สีที่รันจะเอามาใช้ paint หน้าก็จะเป็นอันนี้นะ ของ Master Art นะคะ รันสั่งมาจากใน Shopee เนาะ มันเป็นสีสำหรับ paint หน้าโดยเฉพาะเลยนะคะ ไม่ใช่สีโปสเตอร์ทั่วไปนะ โอเค ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยดีกว่า เมื่อกี้รันลองดูอีกทีนึงนะคะ คือรันเห็นว่าแก้มในฟิลเตอร์เขาอะคือสีมันแบบเด่นมาก มันจะเป็นสีส้ม ส้ม แล้วก็ส้มตรงจมูกตรงกลางอย่างนี้นะคะ เดี๋ยวรันก็เลยจะใช้เป็นตัว blush ลงนะคะ รันจะใช้เป็นของนี่ for you two เก่าแก่ดึกดำบรรพ์มาก แล้วคือสีส้มอะไม่อยากจะให้ดูข้างใน แตกระแหงมาก เศร้าแท้นะ แต่ก็ยังจะฝืนใช้ต่อไป ก็เดี๋ยวจะลงแบบเข้มๆเลยนะคะ ตรงจุดจุดจุดสามทีอย่างนี้นะ ว้าหก จะรอดไหม แล้วก็ตรงจมูก เดี๋ยวรันจะลงสีนี้ทับลงไปนิดนึงนะคะ ลงแค่ตรงข้างหน้าแก้มพอ แก้มแดงสุดในชีวิต ในกล้องมันอาจจะไม่แดงมากนะ แต่คือมองในกระจกแล้วตกใจ เหมือนคนเมาอ่ะจริง น่าจะโอเคแล้วนะ มาเริ่ม paint กันเลยดีกว่า เดี๋ยวรันจะเริ่ม paint เป็นดอกไม้สีขาวก่อนแล้วกันนะ นี่สีที่จะใช้ paint ก็จะเป็นประมาณนี้นะ เขามีพู่กันมาให้ด้วย เขาก็บอกว่าให้เอาพู่กันจุ่มน้ำแล้วก็เอามาวนๆที่สีแล้วก็มาแต้มได้เลยนะ
ตื่นเต้นนะไม่เคยทำมาก่อนเลย
เนี่ยแต้มสีขาวมาแล้วนะ
This Halloween, I'ma get even with you. I'm a ghost, I'ma dip, I'ma go find my boo. If you ain't
ไป2อัน
scared, we can disappear in this dark room. This Halloween, I'ma get even with you.
I'm a ghost, I'm a ghost, ghost. Keep it low, keep it low, low. I'ma dip to the castle in a cloak, wiping off a little blood.
โอเค สีขาวเสร็จแล้วนะคะ ต่อไปเดี๋ยวจะมาต่อที่สีเหลือง สีเหลืองจะมีแค่เป็นดอกใหญ่ๆ ประมาณตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้2ดอก ได้อยู่ไหม <laughs> เราก็จะใช้สีเหลืองเป็นพวกเกสรตรงกลาง ม่วงนิดนึงนะแล้วก็ผสมสีขาว เป็นดอกไม้แบบฟูๆอย่างนี้นะคะ ไม่เป็นไรหรอก เพราะมันคืออาร์ต สีส้มนะคะ สีส้มมันเป็นเหมือนดอกทิวลิป มีเป็นเกสรของสีเหลืองด้วย ไม่รู้สึกว่าสีส้มระบายง่ายสุด หรือว่าเริ่มชิน โอ้เขาเป็นสีส้มตรงนี้เลยอะใกล้ตา เละไหมอะ สีเหลืองอันนี้เละมาก ไม่รอด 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 เอาจริง นึกว่าจะง่ายนะ แต่ว่าจริงๆเราไม่ง่ายเลยอะ เหลือก้านดอกไม้นะคะ ก้านดอกไม้สีเขียว เขียวเข้ม อย่างนี้ โอเค เสร็จแล้วนะคะ เสร็จแล้วนะคะกับลุคดอกๆของลัลน์นะคะ ก็หลังจากที่ได้ลอง paint หน้าครั้งแรกก็พอดูได้อยู่เนาะ สนุกดีนะ ใครว่างๆก็ลองมา paint หน้าดูกันได้นะคะ โอเค วันนี้ลัลน์ก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ช่วยกดไลค์ แชร์ แล้วก็คอมเมนต์บอกกันด้วยนะ เราจะได้ทำคลิปแบบนี้ออกมาอีกนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ก็ช่วยกด Subscribe แล้วก็อย่าลืมช่วยกดกระดิ่งติ๊งๆให้ลัลน์ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ Happy Halloween ค่ะทุกคน